ธรรมะสั้นๆเรื่องการปฏิบัติกรรมฐานในวงกว้างที่คณาจารย์สอนกรรมฐานมาอยู่ในวงจำกัดถ้าใครเรียนมาแบบไหนใครไม่ทำอย่างเราก็ใช้การไม่ได้เข้าใจผิดทั้งเพเลยอารมณ์กรรมฐานที่เราจะปฏิบัตินี่ถ้าโดยสรุปแล้วถ้าจะมีคำถามว่าอยากปฏิบัติสมาธิจะทำอย่างไรหลักก็คือว่าการปฏิบัติสมาธิคือทำจิตใจให้มีอารมณ์สิ่งรู้สติมีสิ่งระลึกจะเป็นอะไรก็ได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปบังคับจิตเวลาเราจะทำอะไรการทำการพูดการคิดเอาสติอย่างเดียวเท่านั้นเรายืนเดินนั่งนอนรับประทานดื่มทำพูดคิดเอาสติตามรู้ไปตลอดเวลานอนลงไปจิตมันคิดอะไรอย่าไปห้ามมันปล่อยมันไปเลยคนที่มีความรู้นักธุรกิจนักทำงานนี่นอนปั๊บหลับปุ๊บเป็นไม่มีนอนลงต้องไปคิดโน่นคิดนี่ปล่อยให้คิดไปเลยเอาสติตัวเดียวกำหนดรู้รู้ความคิดรู้ตรงที่มันเกิดความคิดเท่านั้นความคิดนั้นมันคิดเรื่องอะไรอย่าไปสนใจให้มีลักษณะเหมือนเหมือนกับว่าเรานอนนั่งหลับตามีใครมาแตะกายเราปั๊บเรารู้เพียงแต่ว่ามีสิ่งสัมผัสเท่านั้นสิ่งนั้นคืออะไรอย่าไปสนใจความคิดของเรานี่ก็เหมือนกันตอนนี้มันสังเกตง่ายถ้าจิตของเรายังไม่มีพลังเพียงพอพอคิดขึ้นมาปั๊บเรากำหนดรู้จิตจะหยุดคิดทันทีพอปล่อยให้หยุดถ้าคิดปั๊บเรารู้หยุดเรารู้ไล่ตามกันไปอย่างนี้จนกระทั่งรู้สึกว่าจิตของเราคิดแล้วกำหนดรู้เขาไม่ยอมหยุดจะให้หยุดก็ไม่ยอมหยุดนั่นแสดงว่าจิตมีพลังงานเพียงพอหยุดก็ไม่ยอมหยุดนั่นแสดงว่าจิตมีพลังงานเพียงพอปล่อยให้คิดไปตามธรรมชาติโอวาทธรรมหลวงพ่อพุทธานิโยคัดมาจากหนังสือฐานิยปูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบเก้า หน้าที่หกสิบแปด ธรรมะ ธรรมทาน อนุโมทนาบุญ อนุโมทนาสาธุ สาธุธรรม